เอาอีกแล้วพี่น้อง บ่ทันได้แล้วอยู่ รอบแรกเฮ็ดไปแล้ว ถ้าได้หนีกลับบ้านอยู่เด้ อยู่หม่องเก่าแล้ว ข่อยสงสัยว่าควายข่อยออก ควายข่อยพังฮั้ว คนพังฮั้วข่อยก็ฮู้อยู่ ควายพังฮั้ว ข่อยก็สงสัยว่าควายพังฮั้วมันพังลักษณะใดแบบใด ฮั้วมันพังมันเพใดนะ ข่อยสงสัยนะ แต่ว่าข่อยจับบ่ได้ไง ความหมายนี่คือ ถ้าแม่นคนเฮ็ดนั่นมันสิอีกลักษณะหนึ่ง แต่ว่าข่อยก็สงสัยนะ ข่อยสงสัยเห็นว่าควายเฮ็ดเนี่ย เนี่ยข่อยบ่เห็นนะ เรื่องของเรื่องคือข่อยบ่เห็นว่ามันเฮ็ดลักษณะใดนะ แต่มันไปได้นะ ข่อยสงสัยมันไปได้นะ ฮั้วหักเลยเด้ ธรรมดาเด้ ฮั้วหักเลย มันก็มีวิธีเฮ็ดอะ เออ ข่อยว่า เออ ฮั้วหักอะ บ่เข้าใจ บัดนี้ข่อยสิพาเบิ่งบัดเนี่ย พอข่อยไปอ้อมฮั้วเรียบร้อยแล้ว ว่าข่อยก็อ้อม มันเห็นหลายจุด ว่าเห็นหลายจุดก็ต้องไปแก้ไขหลายจุด ข่อยกลับมาบัดนี้พี่น้อง เบิ่งสภาพนี่เด้อ นี่ เบิ่งสภาพนี่บัดนี้ มึงอย่าเบิ่ง มึงจะเบิ่ง ฮั้วข่อยเฮ็ด อันข่อยเฮ็ดสองขันนะ อันนี้มันข่อยเฮ็ดดอกนี่ คนบ่พอปัวเฮ็ด เบิ่ง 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 เบิ่งเส้นนี้เด้อพี่น้อง สิพาไล่ไปเบิ่งเด้อ ไล่แท้แลแท้แลไปเด้อพี่น้อง นี่ เอาให้หมู่เจ้าเบิ่งมาที่นี่ เต็งเลงเลยเนี่ย ย่านเต็งเลงเห็นบ่ เห็นบ่ เพีย มาสิล่ะพี่น้อง ข่อยสิพาเบิ่ง ข่อยงึดๆ ข่อยจักสิว่าไหน ข่อยบ่ค่อยสิเว้านะ เบิ่งบัดเนี่ย มาก่อไว้นี่บัดเนี่ย มาก่อไว้นี่ เป็นแบบใกล้แล้วเนี่ย ข่อยมาซ่อมมันแล้วเด้เนี่ย ข่อยซ่อมไปแล้วเด้รอบหนึ่งอะ ข่อยซ่อมไปแล้ว ช่วงเที่ยงมั้ง ข่อยมาสิมาส่งเขารอบที่สองนี่ ข่อยมาหน้ารอบสองนี่ ข่อยทันได้เข้าบ้านเด้เนี่ย ข่อยว่าจะไปหาซื้อแนวกินให้ล่ะ ข่อยซื้อให้แม่มันซะบ่บุ เบิ่งบัดเนี่ยพี่น้องเบิ่ง เพราะว่างัวควายมันทันได้มาทางนี้นะ งัวควายมันพู้น มันอยู่ทางต่ำๆ พู้น มึงจะเบิ่งสภาพนี่พี่น้อง เบิ่ง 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 จะเฝ้าถ่วงอย่างอื่นเด้อ ข่อยให้เบิ่งอันฮั้ว อันหมู่โลกสวยอยู่ซื่อๆ อยู่โลก หมู่โลกสวยเบิ่งไว้ เบิ่งซื่อๆ บ่ทันได้ฮู้ก็บ่เป็นหยังดอก บ่ต้องสอหลอเสแหล อันนี้คือเอาให้เฉพาะคนที่เขาฮู้ คนที่เขาเบิ่งซุมื้อ คนที่ติดตามมาแล้ว ตั้งแต่เฟซบุ๊ก ตั้งแต่ไสแต่ไส คือเพิ่นเบิ่งข่อยตลอดนะ ผู้เพิ่นเบิ่งเฮาตลอดนะ อันนี้มันก็บ่ค่อยเห็นปานใดแม่นบ่พี่น้อง เพราะว่าอันนี้มันเป็นลวดเก่า มันเส้นมันดำ สีดำ อันนี้ลวดใหม่เนี่ย มันเลยเป็นสีขาว บางคนสลาดเด้น่ะ สลาด สลาด คนนี้เขาเฮ็ดกันหรอกวะ สลาดวะ เฮ็ดไว้สิก็ฮู้ว่ามีฮั้วเด้ เห็นบ่ อันคนตาบอดนะ อันคนบ่ฮู้ อันสัญลักษณ์ก็สบายเฮ็ดสัญลักษณ์ สัญลักษณ์ สงสัยสัญลักษณ์ เบิ่งสภาพนี่ข่อยบ่คำเว้านี่ เนี่ย ยานเต็งเลย มันบ่เฮ็ดแล้วเนาะ ไง มันยานไปเบิดเลยนะ นี่นะ นี่นะ ข่อยก็บ่เข้าใจนี่นะ อันนี้คือบุพการีพ่อข่อยแหมเฮ็ดแหม พ่อข่อยเฮ็ดเด่น บัดนี้สแต็กแดกข้าวอิ่มแล้วหนีไปไสบุ แต่ว่ามาเฮ็ดฮั้วพังไว้ให้ข่อยว่ะ ข่อยหัวแต่มาเห็นว่ะ ข่อยอ้อมฮั้วอ้อมทงอ้อมท่าพุ้นล่ะ หม่องใดมันฮ้างมันเพข่อยไปซ่อมไว้ บ่ให้งัวควายมันออกมากินของของชาวบ้าน บัดนี้หมู่เจ้ามาเพิ่นล่ะ ชาวบ้านเพิ่นปลูกของงามอหย่างนี้เด่น เวลาปลูกอ้อยปลูกมัน หมู่เจ้าคิดเบิ่งว่ามันธุระโครงการอีหยังเพิ่นต้องได้ต้องมาอ้อมฮั้ว หมู่เจ้าเบิ่งแหน่เปียง พี่น้องเพิ่นอ้อมฮั้วตันควายตันงัว เพิ่นบ่มีควายมีงัว เพิ่นต้องอ้อมฮั้วตันควายตันงัว ข่อยบ่ให้งัวควายข่อยเข้าของเพิ่น เป็นตาเหลือโตนเพิ่นบ่ เห็นใจเพิ่นบ่ เพิ่นลงทุนอ้อม อ้อมเนี่ย โอ้ ลงทุนอ้อม อ้อม ตันควายตันงัว เป็นงัวควายเจ้าของ งัวควายข่อย อ๋อ เป็นงัวควายข่อย งัวควายพ่อข่อย ข่อยมีงัวตัวเดียว นอกนั้นมันของลาวเบิด แต่ว่าหั่นลาวตายไปมันของข่อยเบิดแล้ววะ มาว่าข่อยเสียเงินค่าทับเนาะ ทันได้ซื้อจัก ข่อยทันได้นั่นจักอันนั้นอยู่ โอ้ย มาเปิดมาไหนกัน เขามาเบิ่งอีกเด้อ